ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีความภูมิใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาเดินกับคุณหมอวันนี้นะคะ รู้สึกว่าทำให้ชีวิตมีความสุขแล้วก็ได้สีสันมากเลยค่ะค่ะ ส่วนการฟังบรรยายในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าทำให้การใช้ชีวิตมีแบบประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะทำให้รู้ว่าจะเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไง เพื่อให้ชีวิตเราดำเนินต่อไปได้ได้แบบมีความสุขค่ะ
ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมเดินกับหมอกับโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะครับ ก็รวมทั้งได้มารับฟังเสวนาที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็ได้รับความรู้ที่จะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
รู้สึกดีใจมากครับวันนี้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ซึ่งมันเป็นเรื่องของตัวเราทุกคนหาซื้อไม่ได้อย่างที่ท่านวิทยากรพูดถึง นะครับแล้วก็การบรรยายวันนี้ทำให้ได้ความรู้หลาย ๆ เรื่องออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาที ฟังแล้วเหมือนไม่ยาก แต่ก็ทำให้ได้ข้อคิดว่าเป็นสิ่งที่ต้องกลับไปพิจารณาตัวเองและต้องเริ่มทำครับ